สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เราจะมาแพ็คการ์ดนะคะ ชุดเล็กนะคะ 10 บาท เป็นน้องของพี่ไข่มุกนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าชื่อว่าอมัสยานะคะ อย่าไปล้อชื่อเขานะคะ เรียกสังขยาได้ แต่ว่าอย่าไปเรียกสังขยอ <laughs> อย่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอไปเอาถุงเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปเอาถุงมากัน เขาบอกว่าเขาจะเอาอะไรนะเดี๋ยวแป๊บนึง เราไม่มีอาชีรกรอ่ะ ก็คือ AA อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อนนะ อุ้ยเราไม่มีอ่ะ เนี่ยเราไม่มีเลย เอามาคิดไปแทนก่อนนะคะ มา ชุดเล็กนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไปเอาถุงก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะลงเอาไปถุงนะ แต่ว่าเราจะไม่ได้แบบ เดี๋ยวเราจะหยุดคลิปนะคะเราลงไปแล้วอะ มาแล้วนะครับ มา ใส่ถุงกันนะคะ เพราะว่าเขาสั่ง10 บาทมันเป็นชุดเล็กใช่ไหมชุดใหญ่20เราหารายได้เสริม หารายได้เสริมหารายได้เสริม ช่วยอาม่า หรือว่าตา ช่วยยาย กับ ตานะคะ แล้วก็แม่ เก็บตังค์ไว้ค่ะเผื่อไปทัศนศึกษา แล้วก็จะซื้อขนมมาเต็มๆแล้วก็มาแพ็คการ์ดเสร็จแล้วใช่ไหมคะหมุนตะลิ่วไป ขอบคุณพี่ไข่มุกด้วยนะคะ ที่ซื้อการ์ดของเรานะคะเป็นลูกค้าคนแรกเลยนะคะ แล้วก็อมัสยานะครับ ขอบคุณนะครับที่ซื้อการ์ด คนที่สองแล้วนะครับ คนที่สองแล้วนะคะ ดีใจมากเลย นี่คือหมอนอันนี้นะคะ ที่เรา กะว่าจะเอาไปทัศนศึกษา มันใส่กระเป๋าให้ไม่ได้ แต่ว่ามัน slow นะเหมือนสกุชชี่เลยเนี่ย เนี่ย slow นะ ดูดีๆนะ slow อ่ะ ผมชอบลูกสาวแม่ครับถ้าแม่มารับสมัครเอ้ยร้องผิดแล้ว ผมชอบลูกสาวแม่ครับถ้าแม่รับสมัครเลยน้องเขาสวยเหมือนคุณแม่เลย ของแม่ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว บายบายนะคะทุกคนเราแค่เดินเล่น